สวัสดีครับ นี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบนะครับ ระบบควบคุมเครื่องประคบร้อนเย็นอัตโนมัติ โดยใช้เพนเทียในการสร้างค่าความร้อนเย็น ควบคุมด้วย Arduino Uno นะครับสำหรับโปรเจกต์ตัวนี้ครับเราได้ใช้ในส่วนของตัว Arduino Uno Atmega 328P นะครับเป็นตัวประมวลผลหลักครับทำการ interface กับหน้าจอ LCD ขนาด 16x2 I2C ครับเพื่อทำหน้าที่ในการแสดงผลการทำงานตัวเครื่องครับไม่ว่าจะเป็นส่วนของค่าอุณหภูมิที่เราเซตไว้ และค่าอุณหภูมิที่อ่านได้จากตัวเซ็นเซอร์นั่นเองครับซึ่งตัวเซ็นเซอร์ของเราในที่นี้ครับเราก็ได้ใช้ในส่วนของตัว DS18B20 ครับซึ่งเป็นแบบ waterproof หรือว่าเป็นแบบกันน้ำอย่างดีครับทำการติดตั้งเข้าสู่ตัวกล่องประคบนะครับซึ่งตัวกล่องประคบตัวนี้นะครับภายในก็จะมีในส่วนของตัวแผ่นเพนเทียเพื่อทำหน้าที่ในการสร้างอุณหภูมิร้อนเย็นนั่นเองครับโดยจะอาศัยการควบคุมผ่านนะครับตัว Arduino Uno โดยใช้รีเลย์ขนาด 2 Channel นะครับในการจ่ายไฟให้กับตัวเพนเทียของเรานะครับซึ่งตัวแผ่นเพนเทียของเรานั้นเราก็จะทำการติดตั้งกับตัวนะครับอลูมิเนียมนะครับที่ทำหน้าที่เป็นนะครับหน้าประคบของเรานั่นเองครับซึ่งตรงส่วนนี้ก็สามารถที่จะทำการควบคุมอุณหภูมินะครับโดยการตัดต่อไฟเข้าสู่แผ่นเพนเทียภายใน ซึ่งตัวแผ่นเพนเทียภายในนั้นก็จะมีทั้งหมด 3 แผ่นด้วยกัน มีการติดซิงค์ระบายความร้อนอย่างดีร่วมกับตัวซิลิโคน เพื่อทำให้ในการส่งผ่านความร้อนได้เป็นอย่างดีนั่นเองครับรวมถึงจะมีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ DS18B20 เพื่อทำหน้าที่ในการวัดอุณหภูมิที่ตัวแผ่นเพนเทียนั้นให้ได้นั่นเองครับและนะเมื่ออุณหภูมิค่านะครับวัดได้จากตัวเซ็นเซอร์แล้วนะครับก็จะทำการแสดงผลออกทางหน้าจอ LCD เพื่อให้ผู้ใช้งานสามารถรับรู้ได้ว่าตอนนี้อุณหภูมิเป็นค่าทั้งหมดเท่าไหร่นั่นเอง และถ้าเกิดค่าอุณหภูมิที่อ่านได้นั้นสูงหรือต่ำกว่าค่าที่เราเซตไว้ ก็จะสั่งให้ตัวรีเลย์ขนาด 2 Channel ที่ทำหน้าที่ในการจ่ายไฟให้กับตัวเพนเทียนั้นทำการตัดต่อไฟแล้วก็ทำการกลับขั้วไฟครับเพื่อทำให้ตัวแผ่นเพนเทียนั้น สามารถรักษาค่าอุณหภูมิได้อย่างแม่นยำมากที่สุดนั่นเองครับโดยนะครับตัวแผ่นตัวรีเลย์ภายในตัวนี้ครับก็จะมีทั้งหมด 2 Channel ครับต่อหน้าสัมผัสเป็นแบบ H-bridge ครับเพื่อให้สามารถที่จะทำการกลับขั้วแหล่งจ่ายไฟ ให้ตัวเพนทีนั้นสามารถที่จะทำการเกลี่ยความร้อนให้พอดีนะครับกับค่าที่เราเซตไว้นั่นเองครับและสำหรับแหล่งจ่ายไฟของเรานั้นครับในที่นี้เราจะใช้ในส่วนตัวแหล่งจ่ายอยู่ที่ประมาณ 12 โวลต์ครับกระแสต้องเยอะนิดนึงนะครับเสียบเข้าสู่แจ็คอะแดปเตอร์ที่อยู่ทางด้านข้างของตัวเครื่องครับภายในนั้นครับก็จะทำการแบ่งแรงดันไฟให้กับตัว Arduino Uno นะครับร่วมกับนะครับตัวรีเลย์ขนาด 2 Channel ครับโดยหน้าสัมผัสตัวนั้นนะครับก็จะทำการต่อเป็นแบบ H-bridge และทำการจัมป์ไฟจาก 12 โวลต์นะครับจากขั้วของตัว Arduino Uno จ่ายให้กับตัวแผ่นเพนเทียอีกครั้งหนึ่ง เพื่อทำหน้าที่ให้ตัวแผ่นเพนเทียนั้นทำการสร้างอุณหภูมิตามที่เราเซตไว้นั่นเองครับ ซึ่งตัวแผ่นเพนเทียนั้นนะครับก็จะติดตั้งไปในกล่องพลาสติก ABS ครับเป็นลักษณะของตัวประคบอย่างดีนะครับทางผู้ใช้งานสามารถนำไปประคบในบริเวณที่ต้องการได้นั่นเองครับและสำหรับการใช้งานครับก็ไม่มีเรื่องยากครับในที่ครับเราจะทำการเสียบแจ็คอะแดปเตอร์ที่อยู่ภายทางด้านข้างเครื่องนั้นไว้แล้วนะครับโดยมีแกนในเป็นบวกแกนนอกเป็นลบนะครับห้ามสลับกันเด็ดขาดในที่นี้ครับเราจะทำการจ่ายไฟเข้าสู่ตัวโปรเจกต์ของเราครับ เมื่อเราจ่ายเข้าไปแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับค่าอุณหภูมิที่เราเซตไว้นะครับก็คือ T set อยู่ที่ 30 องศา และค่าอุณหภูมิตรงนี้นะครับที่เราวัดได้อยู่ที่ประมาณ 44 องศานะครับ ตรงส่วนนี้นะครับเราลองนะครับ รอสักครู่ครับ ถ้าเกิดว่าค่าอุณหภูมินะครับที่เราเซตไว้นั้นนับสูงกว่า นะครับค่าอุณหภูมิที่เราอ่านได้สูงกว่าค่าที่เราเซตไว้เราจะเห็นว่าตอนนี้อุณหภูมิจะค่อยๆลดลงครับ ซึ่งตัวแผ่นเพนเทียนี้ก็จะทำการกลับขั้วนะครับ ให้สามารถที่จะทำการผลิตค่าความเย็นได้ แต่ในที่นี้ครับอาจจะเห็นได้ไม่ชัดเจนนะครับ เนื่องจากว่า ระบบระบายความร้อนภายในนั้นครับอาจจะมีข้อจำกัดนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่ากล่องประคบตัวนี้ต้องติดเป็นแบบ housing เพื่อไม่ให้ผู้ใช้งานนั้นทำการสัมผัสโดนกับตัวแผ่นเพนเทียโดยตรง ซึ่งก็อาจจะทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าลัดวงจรได้นั่นเองครับในที่นี้ครับ จะเห็นว่าตอนนี้อุณหภูมิจะค่อยๆลดลงนะฮะ จากค่าที่อ่านได้นะครับเมื่อกี้เกือบ 40 องศานะครับ ตอนนี้เราตั้งไว้ที่ 30 อุณหภูมิก็ค่อยๆลดลงเรื่อยๆนะครับตรงจุดนี้ถ้าเกิดเราลองจับดูครับอุณหภูมิมันก็ จะค่อนข้างเย็นแล้วนะครับ ตอนนี้มันจะเย็นตรงนี้นะครับ และถ้าเกิดอุณหภูมินะครับต่ำกว่าค่าที่เราเซตไว้นะครับ แล้วตอนนี้อุณหภูมิก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นนิดนึงนะเพื่อให้ใกล้เคียงกับค่าที่เราเซตไว้มากที่สุดก็คือ 30 องศาเองครับประมาณนี้นะครับ คือมันจะสามารถที่จะทำการสลับร้อนเย็นได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ลองดูใหม่ครับ ถ้าสมมุติว่าเราลองเซตอุณหภูมิไว้ที่ประมาณ 40 นะครับแล้วก็กดปุ่มนี้ได้เลยนะครับ อุณหภูมิก็จะวิ่งขึ้นนะครับ รอสักครู่ครับ ประมาณนี้ ตอนนี้อุณหภูมิวัดได้อยู่ที่ประมาณ 35 องศานะครับ T read ตัวนี้ก็คือค่าอุณหภูมิจาก D18B20 นะฮะ ส่วน T set ข้างบนตัวนี้ก็จะเป็นค่าที่เราเซตไว้เมื่อสักครู่นะครับ ก็จะเห็นอุณหภูมิจะค่อยๆขึ้น ตอนนี้นะครับอุณหภูมิที่วัดได้อยู่ที่ประมาณ 40 องศานี่ร้อนครับ ค่อนข้างร้อนนะครับ แต่ถ้าอุณหภูมิที่เรานะครับอ่านได้สูงกว่าค่าที่เราเซตไว้นี่อุณหภูมิมันจะค่อยๆรักษาระดับ ค่อยๆลงมาโดยการจ่ายไฟฟ้าให้ตัวแผ่นเพนเทียนั้นผลิตความเย็นออกมานั่นเองนะครับ สักครู่ครับ ตรงนี้มันก็จะ อุ่นๆนิดนึงนะครับ ตรงส่วนนี้ จะเห็นว่าอุณหภูมิจะค่อยๆลดลงนะครับ การผลิตความร้อนนะครับ จะได้ประสิทธิผลที่ดีกว่าการผลิตค่าความเย็นนะฮะเนื่องจากว่าตัวระบบระบายความร้อนภายในนั้น อาจจะมีข้อจำกัดนิดนึงนะเนื่องจากว่านะครับรูปแบบของกล่องและการประคบเนี่ยอาจจะต้องใช้กล่องที่นะครับมีพื้นที่ที่ค่อนข้างจำกัดการระบายความร้อนก็จำกัดไปด้วยฉะนั้นนะเพื่อสะดวกต่อความใช้งานฉะนั้นการผลิตค่าความร้อนจึงมีประสิทธิผลที่ดีกว่านั่นเองนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิก็จะค่อยๆลดลงแล้วเห็นไหมครับเมื่อกี้เลยไป 44 นะฮะตอนนี้ก็ค่อยๆลดลงเพื่อให้รักษาค่าอุณหภูมิตามที่เราเซตไว้อยู่ที่ประมาณ 40 องศานั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะมันก็จะเย็นๆนิดนึงนะฮะ อุ่นๆนะครับไม่ใช่เย็นๆอุ่นๆครับ เซ็นเซอร์ของเรานะก็จะติดตั้งไว้ภายในนะครับบริเวณที่แผ่นเพนเทียติดตั้งอยู่นั่นเองเพื่อให้สามารถวัดค่าอุณหภูมิได้อย่างแม่นยำมากที่สุดนั่นเองครับตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 40 แล้วนะครับตามที่เราเซตไว้นะครับตรงส่วนนี้ นะครับ ลองอุณหภูมิให้ลดต่ำลงนิดนึงครับลงมาสัก 35 ประมาณนี้นะครับ แล้วอุณหภูมิตรงนี้เดี๋ยวจะค่อยๆลดลงนะครับ รอสักครู่ครับต้องใช้เวลานิดนึงครับให้ตัวเพนเทียนั้นทำการระบายความร้อนออกไปให้หมดก่อนนะครับ ตรงส่วนนี้ ตรงนี้มันก็จะร้อนนิดนึงครับ นะครับ เดี๋ยวต้องรอสักครู่หนึ่งนะฮะให้ตัวแผ่นเพนเทียมันทำงานก่อนมันจะค่อยๆเย็นลงเย็นลงนะครับ การเซตค่าอุณหภูมิก็สามารถกดปุ่มซ้ายขวาได้เลย ตรงนี้จะเป็นปุ่มลดนะฮะ ตรงส่วนปุ่มขวาก็คือปุ่มเพิ่มนั่นเองครับ นะครับ อุณหภูมิค่อยๆลดลงนะครับ ตอนนี้ อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะฮะ เพราะว่า ต้องรอให้ตัว switching นั้นทำการจ่ายกระแสตามที่เราเซตไว้ด้วยนะครับ ตรงส่วนนี้ นะครับ อุณหภูมิค่อยๆอุ่นละ อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ ในการลดค่อยๆลดค่าอุณหภูมิขึ้นนะครับ ลดค่าอุณหภูมิลงนะครับ ครับผมขอจบการนำเสนอนะครับ ระบบควบคุมเครื่องประคบร้อนเย็นอัตโนมัติ โดยใช้ระบบเพนเทียควบคุมด้วย Arduino Uno แต่เพียงเท่านี้ครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ